วันนี้พวกเราช่องหมูหลงทาง จะพาเพื่อนๆมาหลงรักเรื่องราวระหว่างทางกับพวกเราที่บ้านร่องกล้า แค่ได้ข่าวว่าดอกพญาเสือโคร่งออกดอกบานสะพรั่ง เราสองคนก็เก็บกระเป๋าแล้วออกเดินทาง เมื่อมาถึงเราก็ต้องตื่นตากับหมู่บ้านสีชมพูที่บานจนต้องขยี้ตาว่า นี่คือเมืองไทยใช่ไหม สำหรับหมู่บ้านร่องกล้า หรือบ้านใหม่ร่องกล้า เป็นหมู่บ้านชาวไทยภูเขาม้ง ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ที่มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี และวันที่เราไปอุณหภูมิภาคพื้นดินตอนเช้า ถึงขั้นลบห้าองศากันเลยทีเดียว ทำให้เราได้พบกับแม่คะนิ้งเป็นครั้งแรก
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ตรงทางขึ้นภูทับเบิกแล้วนะครับ เซเว่นสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะ ถ้าใครอยากจะซื้อเซเว่นก็ต้องตรงนี้แหละ เซเว่นสุดท้ายแหละ ก่อนที่จะขึ้นภูทับเบิกนะครับ นี่จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ มีต้น มีต้นดอกพญาเสือโคร่งอยู่ข้างหน้าด้วย เราถึงทางเข้าอุทยานภูหินร่องกล้าแล้วนะครับทุกคน ผู้ใหญ่สองรถหนึ่งครับ
หนึ่งร้อยสิบบาทครับ
คนละเท่าไหร่ล่ะครับ
คนละสี่สิบบาทรถยนต์สามสิบบาท
อ๋อครับผม นี่ทางเข้าหมู่บ้านแล้วครับ เห็นต้นดอกเสือโคร่งต้อนรับเราแล้ว อยู่หน้าหมู่บ้านร่องกล้า นี่เลยมีป้ายด้วย ยินดีต้อนรับสู่บ้านร่องกล้า อ๋อนี่ไงมันเป็นเลนเดียว รถก็เลยติดกันตะกี้นะครับ ว้า
ว้าว
ว หมู่บ้านสีชมพู
สกุลุเมืองไทย
เออซากุระเมืองไทยนะทุกคนไปหาร้านข้าวกัน รู้สึกว่าจะอยู่ตรงนู้นนะ เป็นร้านกาแฟ ตามโบ๊ทไปกันครับ ร้านนี้ นี่กาแฟตันรวย สองเสี่ยวอ่ะ นี่ กาแฟตันรวย เดี๋ยวเขาจะบอกใช่ไหมหมามาว่า อะไรเสร็จอะไรเงี้ย
เขาเขียนชื่อไว้ โบทน่ารัก
อ๋อ อ๋อโบ๊ทเขียนโบ๊ทน่ารักโอเคงี้ไม่น่าจะมีใครไม่น่าจะมีใครเหมือน
ใช่ถ้าเรียกโบทน่ารัก ใช
ถ้าเรียกโบ๊ท่เฉยไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่
โอเค เรามาถึงที่บ้านร่องกล้าทั้งที จะพลาดได้ไง
กะเพราสิคะ
กะเพราหมูสับไข่ดาวครับทุกคน ไว้เหรอ
กะเพรามันต้องแบบนี้ปะ
ดูเลยพริกโอ้โห
มันต้องอย่างเงี้ย
อือหือ เห็นแล้วแสบตูดแทนเลยอ่ะ อืม
บรรยากาศดีด้วยนะ
เออกินข้างล่างก็คงไม่อย่างนี้นะ
อืม
แล้วดูดินี่ดูวิวด้านหน้าเรา เรานั่งอยู่ตรง ระเบียงนะ เนี่ยดูดิ นี่
ชิ้นละเท่าไหร่นะพ่อ สิบห้าหรอ
สิบห้าบาท
สิบห้าคูณสี่เป็นเท่าไหร่
หกสิบไงจ๊ะ แม่ ถ้าทางลูกจะเรียนเก่งนะ นี่ครับน้องอานนท์นะไปที่มาที่นี่เดี๋ยวเราไปรีวิวห้องพักที่นี่ให้น้องอานนท์เขาด้วย
ครับผม ครับเป็นของพี่สาวครับ
ครับเนี่ยเพิ่งเปิดเลยนะใหม่ๆเลยนะทุกคนอย่างร้านหลังนี้คือหลังใหม่เลยนะ
ใหม่สุด
แล้วก็หลังพวกนี้คือมีอยู่แล้วแหละแต่คือมารีโนเวทใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวพี่ผมจะทิ้งเบอร์น้องอานนท์ไว้ให้นะไปเราเข้าไปดูในห้องกันดีกว่า วิวมันหลักล้าน
เย็นนะ
ราคาห้องหลักพัน น้องบอกเมื่อวานหกองศานะทุกคนเอ้ยศูนย์องศานะทุกคน
ๆเมื่อเช้ามีแม่คะนิ้งค่ะ
มีแม่คันนี้แล้วเขาบอกว่าวันที่รู้สึกพรุ่งนี้จะอากาศเย็นเข้าไปอีก
ก็น่าจะมีโอกาสจะได้เห็น
ใช่เพราะเขาบอกว่ารู้สึกมีลมจากจีนลงมาอีก
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไม่ได้ขึ้นภูลมโลครับไม่ได้ขึ้นก็รอดูแม่คะนิ้งก่อนแล้วก็
ดู เนี่ยตรงนั้นน่ะที่มีรถจอดตรงนั้นน่ะ น้องเขาบอกว่าเมื่อเช้าว่ามีแม่คะนิ้งนะ เพราะว่าเมื่อคืนน่ะศูนย์องศาเพื่อนๆ
ก่อนขึ้นไง
ดูวิวของเรา
เฮ้ยไงทุกคน อากาศดีมาก
เดี๋ยวผมไปรับอีกคนมาก่อน
ได้เลยครับผมขอบคุณมากครับอ่ามาดูห้องน้ำกันทุกคนมา
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยว อ่าเปิดไฟอ๋อก็โอเค มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะเป็นแก๊สด้วยคืนนี้มาดูกันหนาวเลยเมื่อเช้าศูนย์องศา
ไม่แต่เข้ามาในห้องคือหนาวนะโบทว่า
พื้นเย็นเลยเฮ้ยสะอาดใหม่เลยคือน้องบอกยังปีที่แล้วยังไม่ได้เปิดใช้เลยนะยังไม่ได้เปิดให้เช่า
อืม
เราโชคดีมากทุกคนที่แบบมาช่วงที่เขาแบบเพิ่งเปิดใหม่ๆเลยอะแล้วก็ ดีที่อันนี้ต้องขอบคุณที่กินวิวนะครับ ที่ล่องกล้ากินวิว
อ๋อ
เพราะว่าตอนแรกเราจะไปนอนที่ล่องกล้ากินวิว เพราะว่าคนรีวิวที่ล่องกล้ากินวิวเยอะแล้วก็มันเขาจะมีแบบเป็นสวนเป็นดอกพญาเสือโคร่งอยู่ข้างๆบ้านเลย
อืม อ่า
เออแล้วเพื่อนว่าเราจองช้ามันก็เลยเต็ม
อืมอืม
พี่เขาก็เลยแนะนำให้มาเจอกับน้องอานนท์ให้โทรหาน้องอานนท์
แล้วน้องเขาพูดจาน่ารักเนาะ
ใช่ น่าจะเป็นคนที่นี่ที่นี่เลยเขาใส่ชุดที่นี่เลยเนาะ
ชุดมง
เป็นเป็นชาวม้งเหรอเออไม่แน่ใจเมื่อกี้ไม่ถาม
ใช่ก็น้องเขาบอกเขาใส่ชุดมง
อ๋อโอเคอาจจะเป็นชาวม้งนะทุกคน
ดูเขาเขาให้อะไรบ้างนี่เขาก็ให้ซองกาแฟนะแล้วก็
จะมีหมด มีกาแฟ น้ำเปล่า
มีน้ำให้
มีกระทิชชู่ มีกระติกน้ำร้อนด้วยนะทุกคน ไม่ต้องเตรียมมันมาเลย แล้วก็ที่นอนก็จะมีผ้าห่มหมอน โอ้ เตียงแน่นมาก แต่ไม่เป็นไรเราชอบนะ
<laughs>
หมูกับบัวชอบเตียงแข็ง ไม่ไม่ชอบเตียงนุ่มนอนนิ่งนุ่มแล้วมันปวดหลัง
อ่ะและเดี๋ยวเพื่อนๆเราจะพาไปดูวิวรอบๆบรรยากาศที่พักของเรากันไปดูเลย
อันนี้อะไร ดูดิ โห ใกล้ๆเลยทุกคน ดู เนี่ยที่กางเต็นท์
ว้าว
เขาบอกถ้ามาก่อนเที่ยงก็ จะได้นะครับ แต่เราไม่อยากเสี่ยง โห สวนดอกไม้
หูยสวยเนาะ
ดูดิ
เดินลงเก่งเงี้ย
โอ้ยตอนเดินขึ
คิดยังว่าตอนขึ้น
้น
สั่น
ตอนขึ้นจะเป็นยังไงครับโอ้ยดูดิ
สั่นขนาดไหน
นี่ดอกเบี้ยเสือโคร่งทุกคน โอ้ นี่ดอก อันนี้ยังตุมๆอยู่ยังไม่บานนะทุกคนเห็นไหม บางอันนี้ยังไม่บานแต่นี่บานแล้ว สวยงาม โหถ้าเมื่อเช้าศูนย์องศาแล้ว อยู่เต็นท์นี่ ปี๊ด โหดูดิ ทุกคนสวนดอกไม้ สวยมาก โหดูดิถ่ายย้อนกลับขึ้นไปทุกคนสวนดอกไม้ อันนี้มันดอกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
น้องเขาบอกว่าเป็นดอกออสโมอะไรปะ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะ
ดูดิ
เรานี่มั่วตลอดเลย
ดูดิเป็นพุ่มอย่างนี้เลยสวย อันนี้เป็นลานกลางเต็นท์ของ ร่องกล้ากินวิวนะทุกคน
นี้ตอนเช้าค่อยมากินกาแฟที่นี่นะ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
นี่เป็นร้านกาแฟของที่ร่องกล้ากินวิวนะครับ
ไหม
เหมือนแอบถ่ายเมีย
จ๊ะเอ๋ เหมือนแอบถ่ายเหรอ จ๊ะเอ๋
นั่นไงไดโนเสาร์ทุกคนเห็นแล้ว นี่ ที่หมู่บ้านร่องกล้ามีไดโนเสาร์ด้วยนะครับทุกคน
โอ้ เออ
นี่ที่บ้านร่องกล้ามีไดโนเสาร์ด้วย มีได มีไดโนเสาร์ด้วย อ๋อนู่นตัวใหญ่ มีตัวใหญ่ที่นู่นด้วย
อ๋อมีไดโนเสาร์สองตัว
โอ้มีไดโนเสาร์สองตัว อ๋อสามตัวเลยครับ
อ๋อนะมีสามตัวเหรอ
โอ้ อ๋อค่ะ
<laughs>
อันนี้ทางลงนะครับ ไปที่ที่พักของเรา ดีตรงที่จอดรถหลังบ้านได้เลยนะทุกคนตรงเนี้ย เยี่ยมมากเลยอะ นี่เห็นไหมจอดตรงนี้ได้เลย แล้วก็พรุ่งนี้เราจะพาไปที่ วัดร่องกล้าข้างบนตรงนู้นที่เขาอยู่กันเยอะๆ ดูครับทุกคน ดู น้ำแข็ง โอ้โห ตรงรถยังแข็งเลย ว่าจะไปดูตรงสวนดอกไม้ที่เราพาไปเมื่อวานนะครับผมตอนนี้เขาบอกศูนย์องศานะไปที่วัดอยู่ ไปเราไปดูกัน ว่าเป็นยังไง ขออภัยถ้าได้ยินเสียงหอมนะเพราะอากาศมันหนาวมากจริงๆดูคันเนี่ยหลังคาสีขาวเนี่ยเห็นชัดเอ้ยหลังคาสีดำเนี่ย เห็นชัดเลย ดูดิ น้ำค้างแข็งเงี้ย ตรงนี้คือส่วนที่เรามาดูเมื่อวานนะครับผม น้ำค้างแข็ง หนาวมากทุกคน นี่ที่พื้นขาวๆนี่คือน้ำค้างแข็งหมดเลยนะทุกคน เนี่ย โอ้โห ดูดิทุกคนเห็นนะ อันนี้สวย อันนี้สวย
ข้างล่างฝั่งนู้น
ฮะ ตรงไหนเอ่ย
เต็มหมดเลยอ่ะ อันนั้นเป็นก้อนเลยเห็นไหมเขาไปดูกัน
เออโอเค ลงไปดูกันดีกว่า ลงไปดูกัน ลงไปดูกัน นี่นะ ไกด์นำเที่ยวของเรา น้องอานนท์
กินวิวครับ เฮ้ยสระน้ำโคตรสวยเลย
<laughs> ใช่ นี่เหมือนบ้านรักไทยเลยนะ อ๋อ นี่ไงใช่ไหมที่บอกที่บอกศูนย์เออ
นี่ไงที่วัดอุณหภูมิ อุ้ยมันฟื้นแล้ว
ที่พี่เห็นกินวิวเมื่อวานเขาก็ถ่ายอยู่ใช่ไหม เมื่อวานเขาถ่ายลงอยู่ เฮ้ย ถ้าเกิดตอนนี้คือติดลบเหรอ
นก ติดลบ
นี่คือติดลบห้าเหรอ
ใช่ครับ นี่อันนี้เราติดลบนะครับ
โอ้โห
ติดลบนะครับทุกคน ดูสิครับติดลบ โอ้ยติดลบค่ะอะไรมาหิมะเหรอ
โอ้ ขอบคุณครับ
โอ้อันนี้เป็นน้ำแข็งเลย
<laughs>
โคตรเย็นเลยอ่ะ
ดูน้ำแข็ง
กินไม่ได้
ถ้ามันไม่สกปรกก็ดีสินะ
มันมีอยู่ที่อยู่ที่ขันอ่ะ
อืมเดี๋ยวนะคะ
นี่ดู นี่เขาขาวบนนี้น้ำแข็งหมดเลยนะทุกคนเนี่ย
อุ้ยน้ำแข็ง อุ้ยนี่มันน้ำแข็งเกิดได้ไงอ่ะ
น้ำแข็งหมดเลย
อยากดูไหมคันนี้อยู่ตื่นมาก็อยู่แบบนี้เลย
น้ำแข็งหมด
แสดงว่าอยู่เต็นท์ก็มี
ก็คือทั้งหมู่บ้านใช่ไหมน้องอนนท์ตอนนี้
ตอนเนี้ยข้างหมู่บ้านเลยวันเนี้ย
เออ